สวัสดีค่ะศิริลักษณ์จาก Asian Pacific Healthcare Venture นะคะ วันนี้จะมาสอนวิธีการทำไก่ ผักห่อกับผักกาดแก้วนะคะ เมนูนี้เราได้มาจาก eatfresh.org ซึ่งเป็นเว็บไซต์ใต้ CalFresh Healthy Living ค่ะ เมนูนี้สำหรับ 6 ท่านนะคะ โดยมีแคลอรี่เพียงแค่ 157 แคลอรี่เท่านั้น Healthy แล้วก็ทำง่ายด้วยค่ะ ท่านสามารถปรับเปลี่ยน serving ได้ที่เว็บไซต์นะคะ โดยถ้าจะให้เพิ่มหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของท่านเลยค่ะ
ไก่ห่อผักกาดแก้วมีคุณประโยชน์ต่อสุขภาพดังนี้ค่ะ ผักกาดแก้วมีประโยชน์และคุณค่าทางอาหารคือ ช่วยลดอาการไอหรืออาการคันคอ มีฮีโมโกลบินที่ช่วยต้านมะเร็ง และรักษาโรคโลหิตจางโดยเฉพาะหญิงมีครรภ์ ช่วยแก้อาการท้องผูก และเหมาะสำหรับผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน เนื่องจากมีคาร์โบไฮเดรตน้อยเพียง 3% หรือน้อยกว่าค่ะ เมนูผัดไก่ห่อผักกาดแก้วนี้นะคะ มาจากเว็บไซต์ eatfresh.org ค่ะ ท่านสามารถเลือก serving size นะคะ ที่เหมาะกับท่านได้นะคะสำหรับเมนูนี้เราใช้สำหรับเสิร์ฟทั้งหมด 6 ท่านค่ะ แคลอรี่สำหรับเมนูนี้นะคะ มีเพียงแค่ 157 แคลอรี่เท่านั้นค่ะ ส่วนประกอบของไก่ห่อผักกาดแก้วมีดังนี้ค่ะ ไก่สับ 1 พาว หัวหอมครึ่งลูกหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ หรือหั่นเป็นลูกเต๋าก็ได้ค่ะ เกลือ พริกไทยดำ ผง ginger นี้นะคะ ถ้าเกิดท่านมีขิงสดที่บ้านก็สามารถใช้ขิงสดได้ แต่ถ้าท่านไหนไม่มีขิงสดก็สามารถใช้ผงขิงได้นะคะ เรียกว่า ground ginger ค่ะ ผัก celery 1 cup ท่านสามารถใช้ถ้วยตวงได้นะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แครอทหั่นเป็นเส้นๆฝอยๆค่ะ น้ำ sesame salad dressing ใช้เพียงแค่เศษ1/4ของถ้วยเท่านั้นนะคะ เสร็จแล้วให้นำผักกาดแก้วจำนวน 12 ใบ มาล้างให้สะอาดแล้วก็เตรียมรอเอาไว้เลยค่ะ ถ้าท่านใดชอบทานเผ็ดสามารถใส่ผงพริกเข้าไปได้นะคะ หรือใส่พริกป่นเพิ่มไปได้ค่ะ หรือท่านใดชอบพีนัทก็สามารถใส่พีนัทป่นหรือถั่วป่นลงไปได้นะคะ โดยถั่วป่นท่านสามารถใส่ตามที่ท่านต้องการได้เลยค่ะ ส่วนเมนูนี้นะคะ เราจะไม่ใส่ทั้งพริกและไม่ใส่ทั้งถั่วป่นสำหรับคนที่ แพ้หรือไม่ชอบทานเผ็ดค่ะ วิธีการทำมีดังนี้ค่ะ ตั้งกระทะไว้บนเตา รอให้กระทะร้อน พอกระทะร้อนแล้วนั้น ให้ใส่น้ำมันจำนวน 1 ช้อนโต๊ะลงไปบนกระทะ พอน้ำมันร้อนแล้วให้ท่านใส่หัวหอมที่เราหั่นเตรียมเอาไว้ ลงไปบนกระทะแล้วคนให้เข้ากันเป็นเวลา 3 นาที หลังจากนั้นให้ใส่ผง ginger ใส่ผัก celery แล้วก็ใส่ไก่ลงไป คนให้เข้ากันจนกว่าไก่จะสุกค่ะ เมื่อท่านคนจนไก่สุกแล้วนั้น ให้ใส่แครอทตามลงไปได้เลยค่ะ คนแครอทให้เข้ากับไก่ เสร็จแล้วก็ใส่ dressing ลงไป หลังจากนั้นก็ใส่ซอสลงไปค่ะ เมื่อใส่ครบทุกอย่างแล้วคนให้เข้ากันเป็นเวลา 2 นาที เมื่อทุกอย่างเข้ากันแล้วนำใส่ถ้วยเล็กๆรอห่อกับผักได้เลยค่ะ นำผักกาดแก้วที่เราเตรียมเอาไว้ ตักไก่จากชามใส่ในผักกาดแก้ว แล้ววางเรียงบนจานได้เลยค่ะ ท่านสามารถทำเล็กใหญ่ได้ตามความพอใจของท่านได้เลยค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ท่านสามารถทานอันนี้ได้กับข้าวหรือว่าทานเล่นๆก็ได้ค่ะ